เราก็ได้กล้วยมาแล้วจ้ะเผื่อจะได้เนาะรอต่อคิวนานมากนะทุกคนก็เย็นแล้วนะทุกคนจ๋า เย็นแล้วมืดแล้วเด้อเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วทุกคนจ๋า เราก็แวะซื้อกล้วยเนาะเดี๋ยวไปซื้อนมให้แม่ นะทุกคนนะแล้วก็ซื้อน้ำอะไรแบบนี้นะทุกคน นี่จ้า ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะทุกคนจ๋าอาจจะไม่มีสาระนะทุกคนจ๋าแต่ว่าก็อยากให้ดูว่าประเทศตุรกีเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ทุกคนคิดเนาะหลายๆคนก็แอบจะกลัวประเทศตุรกีเนาะว่ามันบ่ดีมันถือโกงมันโกงกันอย่างสันอย่างสี่เนาะแต่มันก็มีแหละในเมืองหลวงเมืองใหญ่ขนาดกรุงเทพยังมีเลยเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีทุกที่แหละเนาะทุกคนจ๋า จ้าสวัสดีจากประเทศตุรกีนะคะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงและจ้าในช่องหนิง madam tūrkiye สไปตุรกีเนาะทุกคนจ๋าหมูเถื่อนตุรกีเนาะวันนี้เราก็จะมาด่าเอ้ยไม่ใช่มาด่ามาดูนะความเป็นอยู่ของประเทศตุรกีว่าน่าอยู่แค่ไหนนะทุกคนไปดูกันค่ะ ตุรกีนี่ก็น่าอยู่นะทุกคนจ๋าหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันไม่ปลอดภัยใช่ป่ะแต่เมืองที่หนิงอยู่เนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าปลอดภัย 100% นะทุกคนจ๋าก็จะว่าร้อยก็ไม่ร้อยนะก็มีบ้างแหละแต่หนิงก็สามารถเดินได้คนเดียวไม่เป็นไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับเมืองที่หนิงอยู่นะทุกคนจ๋าก็ไปได้ทั่วแหละหนิงก็ไปทั่วๆหมดคนเดียวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยผัวหนิงก็ให้หนิงได้เรียนรู้เอาเองนะทุกคนจ๋าประเทศตุรกีไม่ได้น่ากลัวนะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะหลายๆคนก็แอบกลัวเนาะตุรกีน่ากลัวตรงไหนก่อนคะอีดอก
Ya bu öyle konuşamıyor. O yüzden şu bebeği dışarılardayız.
ตอนเย็นก็จะคึกคักเนาะวันนี้วันไหนวันอะไรวันเสาร์ด้วยเนาะคึกคักมากบอกเลย ทุกคนประเทศตุรกีนี่เป็นอะไรที่คึกคักมากๆนะทุกคนหนิงชอบมากนะหนิง ยอมรับเลยว่าชอบประเทศตุรกีมากนะทุกคน หนิงก็จะเดินเล่นในทุกๆวันนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่าจะไปช้อปปิ้งหรืออะไรต่างๆนานาหาสินค้าให้ลูกค้านะคะ ทุกคนจ๋าก็จะไปได้สะดวกสบายเนาะจะไปช่วงเย็นๆแล้วก็6 โมงทุ่มหนึ่งก็จะกลับเนาะถ้าในช่วงฤดูหนาวนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะว่ามันจะมืดเร็วเนาะแต่ถ้าเป็นฤดูร้อนเราก็เดินได้ถึง3 ทุ่มเลยเนาะทุกคนจ๋าเพราะว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกเนาะประเทศตุรกีเนี่ยหลายๆคนก็แอบกลัวว่าจะเกิด
หนิงสามารถเดินได้ทุกซอกซอยนะทุกคนจ๋า ในประเทศตุรกี
อะไรนะการทำร้ายกันหรืออะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะทุกคนจ๋าหลายคนก็เลยกลัว
ในประเทศตุรกี ในเมืองที่หนิงอยู่เนี่ย แต่ว่ามันจะมีฝั่งหนึ่งที่มันอันตรายใช่ป่ะหนิงก็ไม่กล้าไปนะทุกคน
ไม่อยากมาประเทศตุรกีแอบกลัวต่างๆนานา
ถ้าตอนนี้มันคือตอนเย็นแล้วหนิงก็ไม่กล้าไป
แล้วก็ประเทศตุรกีโกงบ้างอะไรบ้างเพราะว่ายูทูบเบอร์หลายๆท่าน
ไม่กล้าข้ามฝั่งนั้นไปนะทุกคน
ที่มาเที่ยวประเทศตุรกีเนี่ย
ถ้าไปฝั่งนู้นมันก็อันตรายอยู่นะทุกคนจ๋ายิ่งเป็นต่างชาติด้วย
ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วก็ทำให้เหมือนประมาณว่าประเทศตุรกีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวไม่น่ามา
นะเราก็ไม่กล้าไปนะทุกคน
ไม่น่ามาเดินเที่ยวผู้คนโกงบ้างแท็กซี่โกงบ้างอะไรต่างๆนานาบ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 านะทุกคนจ๋าก็เลยทำให้หลายๆคนนี่แอบกลัวประเทศตุรกี แล้วก็เหมือนไม่ปลอดภัยด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋า เมืองหนิงนี่เป็นเมืองเล็กๆนะทุกคนจ๋ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะมันก็จะเป็นแบบ ไม่มีอะไรอะทุกคนแต่ก็คือหนิงก็เดินสามารถหนิงเดินได้แหละนะทุกคน จ้าทุกคนจ๋าหลังจากที่หนิงเดินหาสินค้าให้ลูกค้าแล้วเนาะก็คือไม่มีนะไม่ได้ค่ะทุกคนจ๋าหนิงก็จะเดินกลับบ้านนะทุกคนเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเย็นที่จะมืดแล้วหนิงก็เลยรีบเดินกลับบ้านแล้วกันเนาะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยโดเนอร์นะคะทุกคนมันเรียกว่าโดเนอร์เคบับนะทุกคนจ๋ามันจะมี2แบบเนาะเคบับกับโดเนอร์นั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคนโดเนอร์นะคะไม่ใช่โดนัทนะคะทุกคนจ๋าเรียกให้ถูกด้วยนะคะทุกคน ประเทศตุรกีนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบดีมากเลยเนาะเป็นมุสลิมที่ค่อนข้างที่จะเปิดนะทุกคนจ๋า
โคตรแสบ จะเป็นลามาจุนนะจ๊ะ
ใส่แต่งตัวยังไงก็ได้อะไรก็ได้ใส่ยังไงก็ได้เป็นอิสลามที่ค่อนข้างเปิดนะดู
บรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณนี้ทุกคน
ไม่เคร่งครัดมากจนเกินไปแต่บางที่บางครอบครัวก็เคร่งครัดเนาะ
ช่วงนี้หน้าหนาวมันก็จะมืดเร็วเนาะ
สำหรับมุสลิมอิสลามนะทุกคนเคร่งครัดศาสนาบางบ้านก็ไม่เคร่งครัดจ้ะทุกคนจ๋าบางบ้านก็สบายๆชิลๆมันเลยทำให้เหมือนมีการอิสระเกิดการอิสระขึ้นมาบ้างก็มีแต่ว่าเวลาเรามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติสถานที่ทุกที่ทุกอย่างนะทุกคนจ๋าไม่ใช่ว่าเห็นเขาเปิดแม่งมึงก็เปิดเหมือนกันนะอีดอกอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะทุกคนจ๋าแล้วก็อาหารตุรกีเนี่ยเราก็พอกินได้เนาะถ้าเกิดใครกินไม่ได้หนิงแนะนำให้
หน้าหนาวก็จะมืดเร็วหน่อยอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋า เมืองที่หนิงอยู่ก็เมืองเล็กๆค่ะทุกคนค่ะ
พกมาม่ามานะคะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับมาม่าวะทีนี้ <laughs> นะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าหลายๆคนก็กินอาหารประเทศตุรกีไม่ได้นะทุกคนจ๋าค่อนข้างที่จะแบบว่านิดนึงเนาะนี่ก็เดินกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนจ๋ากลับมาถึงบ้านแล้วจ้าก็แวะดูผลไม้รากไม้นิดนึงเนาะแต่ไม่ได้ซื้อหรอกทุกคนไม่มีเงินสดค่ะ
ขายเห็ดด้วย
ไม่มีเงินสดนะก็เลยพาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเฉยๆว่า
มีเห็ดด้วย
ตอนเย็นๆของประเทศตุรกีว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอันนี้จะเป็นเห็ดนะคะ ทุกคนจ๋ามันมีอะไรบ้างมันยังคงมีแบบคงแบบสภาพเก่าๆก็มีเนาะไม่ว่าจะเป็นอาหารของหวานหรืออะไรแบบเนี้ยก็ยังคงมีให้เห็นเนาะทุกคนจ๋ายังคงมีให้เห็นเนาะในประเทศตุรกีเป็นไงกล้วยกองแบบแบบไม่น่าซื้ออะทุกคนกองแบบนี้เลยคือมันเป็นคนที่แบบสันดานของคนตุรกีบางกลุ่มบางคนเนาะคือกูนึกอยากจะวางกูก็วางกูเลือกแบบนี้แหละเราก็ต้องแบบทำใจนิดนึงเนาะเราก็แวะมาซื้อกับข้าวค่ะทุกคนผักผลไม้ให้แม่แล้วก็จะมีปลาด้วยนะเขาเรียกปลาเลวแลกค่ะทุกคนจ๋าอร่อยมากปลาชนิดนี้นะแต่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะทุกคนจ๋าไม่ได้แดกหรอกค่ะทุกคนจ๋าก็แค่มองเนาะ <laughs> เราก็จะมาเลือกผักเอาเล็กน้อยเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะทุกคนจ๋าไม่ได้กินไม่ได้แดกหรอกของพวกนี้อันนี้ก็จะมีเห็ดนะทุกคนมาอยู่ประเทศตุรกีไม่ต้องกลัวเรื่องอาหารการกินนะบางพื้นที่ก็มีบางพื้นที่ก็ไม่มีเราก็เอาไปดัดแปลงเอาไป adapt เอาเนาะทุกคนจ๋าว่าเราจะสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างในอาหารแต่ละวันแต่ละมื้อเนาะหนิงก็เดินเข้ามาใน market เนี่ยนะคะทุกคนจ๋ามีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นไก่หรืออะไรก็แล้วแต่มีหมดนะทุกคนไม่ต้องกังวลในเรื่องอาหารการกินเด้อ 549 บาทเทนะทุกคน549เท โอ้โหมึงจะแพงอะไรไปก่อนอีดอก โคตรแพงอ่ะ เราก็ได้กล้วยมาแล้วจ้ะเผื่อจะได้เนาะรอต่อคิวนานมากนะทุกคนก็เย็นแล้วนะทุกคนจ๋า เย็นแล้วมืดแล้วเด้อเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วทุกคนจ๋า เราก็แวะซื้อกล้วยเนาะเดี๋ยวไปซื้อนมให้แม่ นะทุกคนนะแล้วก็ซื้อน้ำอะไรแบบนี้นะทุกคน นี่จ้า ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะทุกคนจ๋าอาจจะไม่มีสาระนะทุกคนจ๋าแต่ว่าก็อยากให้ดูว่าประเทศตุรกีเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ทุกคนคิดเนาะหลายๆคนก็แอบจะกลัวประเทศตุรกีเนาะว่ามันบ่ดีมันถือโกงมันโกงกันอย่างสันอย่างสี่เนาะแต่มันก็มีแหละในเมืองหลวงเมืองใหญ่ขนาดกรุงเทพยังมีเลยเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีทุกที่แหละเนาะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายจ้า